สวัสดีชาว Survivor ทุกท่านวันนี้ถึงคิวของเคลลี่แม็กเวลนะครับเคลลี่เป็นสาย damage จัดๆเลยนะ อารมณ์ประมาณสกอตตี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็น Hunter damage จัดจ้าน เดี๋ยวเราไปดู status พื้นฐานกันก่อนนะครับ Defense อยู่ที่ 3 Melee Weapon อยู่ที่ 2 Ranged Weapon นะครับอยู่ที่4เอ้ยอยู่ที่ 5 นะฮะแหมตัวลงตัวเลขนี่อ่านไม่ชัดแล้วนะ ขอโทษด้วยนะครับ Team Assistance อยู่ที่ 2 จัดได้ว่ามี damage ระยะไกลค่อนข้างสูง แต่ก็ยังพอที่จะมี damage ระยะประชิดอยู่บ้าง เดี๋ยวเราไปดู skill พื้นฐานกันครับ skill พื้นฐาน skill แรก skill กดใช้เคลลี่จะสามารถมี stamina ได้ไม่จำกัด คือกดปุ๊บมันจะมีสายฟ้ารอบตัวเหมือน The Flash เลยนะฮะ แล้วกด dash ไป dash มา dash ไป dash มา ทีนี้เวลาเรา dash สำเร็จแล้วนะครับ มันจะเหมือนติด buff นะทำให้เรายิงศัตรูแล้วติดเลือดออก มี damage จากเลือดออกเนี่ยอีก 20%ต่อมานะครับ skill พื้นฐานติดตัวนะครับ skill แรกเขาจะเน้นเคลลี่ถือค้อนทุบเนื้อ มันก็จะเพิ่มความเร็วโจมตี เพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีต่อเกจ balance bar และการแยกส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่ทำให้เคลลี่เนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ หรือจะเปลี่ยนสายไปเล่นสายโจมตีระยะใกล้ก็ได้ แต่อันนี้ผมยังวิจัยไม่จบนะฮะ เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งถ้ามันเป็นไปได้จริงๆอะนะ ต่อมาครับจะเพิ่ม damage ต่อการเลื่อนไหลนะครับ ไม่รวมไม่เกี่ยวกับ skill กดใช้ skill บนนะ เอาภาษาชาวบ้านนะครับคุณผู้ชม dash หลบปุ๊บยิงปุ๊บยิงปังเนี่ยศัตรูติดเลือดไหลลดอีก 5%เรียกง่ายๆอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ เป็นอีก skill หนึ่งที่ชูให้เคลลี่เนี่ยมี damage ที่สูงจัดๆเลยนะคุณผู้ชม เราไปดู skill ต่อไป skill level 25 เพิ่มการโจมตีของ melee นะ ทุกๆ วินาทีเนี่ยจะเพิ่ม 2%หมายถึงว่าเรายืนบวกหรือเรายืนชนกับศัตรูเนี่ยเราตีนะครับ ตีนานเท่าไหร่ damage ก็จะเพิ่ม 2% 2%เรื่อยๆ เอาง่ายคือยิ่งตียิ่งแรงขึ้นนะครับ เป็นอีก skill หนึ่งที่ค่อนข้างน่าใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆเคลลี่เนี่ยยิงเฉยๆมันก็แรงอยู่แล้ว จริงๆ มองดู 2 skill นี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนสายนะครับ เดี๋ยวยังไงผมวิจัยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาชี้แจงให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับเป็น perk ที่ผมอัพ Long Shot เพิ่มระยะการโจมตีอีก 5%อันนี้ผมอัพที่ 1 นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นยิงไกลสักเท่าไหร่นะ มันแล้วแต่อันนี้คือ perk เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมจะอัพนะ ว่าคุณผู้ชมอยากได้แบบไหนทำยังไงนะครับ ก็คือคุณผู้ชมต้องรู้ก่อนว่าคุณผู้ชมต้องการอะไรนะ ต้องการยิงไกล ต้องการยิงใกล้ แล้วสไตล์การเล่นเป็นแบบไหนนะครับอัพ perk ให้ตรงกับที่คุณผู้ชมเล่น มันจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ2เพิ่มพลังการโจมตีของอาวุธระยะไกลสูงสุดที่ 25%ที่เลเวลต่อมาเพิ่ม damage ต่อการแยกส่วน 10%อันนี้อัพเป็นทางผ่านเฉยๆนะที่เลเวล 1 อันต่อมารวบกระสุนให้เป็นจุดเล็กๆซองเนี่ยมันยิงแผ่ออกไปนะยิงกระจายออกไปใช่ไหมแต่อันนี้มันจะรวบความกว้างของการกระจายกระสุนน่ะให้แคบลงก็ดีสามารถทำให้ลูกซองเนี่ยยิงไกลได้ลูกซองเนี่ยเวลาระยะยิงอ่ะมันจะกว้างใช่ไหมแผ่ออกไปนึกออกไหมครับยิ่งไกลมันก็ยิ่งแผ่กระจายออกไปถูกไหมมันก็จะทำให้โดนศัตรูหลายตัว แต่ถ้ายิงศัตรูตัวเดียวมันก็จะได้ damage น้อยลงถูกไหม skill นี้ก็จะเข้ามาช่วยรวบให้ วงการยิงเนี่ยทำให้ยิงระยะไกลเนี่ยสามารถยิงโดนศัตรูได้เอาภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับมันรวบกระสุนและทำให้ยิงระยะไกลและยังโดนหลายนัดเหมือนเดิมเพิ่มพลังโจมตี headshot อีก 25% ที่เลเวล 4 อันนี้ก็จำเป็นนะครับสำหรับ Hunter หลายๆถ้าใครที่แม่นอัพไปเลยเต็ม 4 เนี่ยได้ใช้แน่นอน แต่ตัวนี้ผมใช้ลูกซองด้วยนะครับแล้วก็ใช้ปืน blunderbuss นะครับมันมีโอกาสที่ยิงโดนหัวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็เลยอัพ skill นี้มาเต็มนะต่อมา skill ที่ทำให้เรามี stamina มากกว่าปกติที่เลเวล 1 5%ต่อมาหยิบของเร็วขึ้นยังไงนะฮะมันจะมีกลมๆเวลาเรากด E ค้างมันจะมีวง เวลากว่าจะหมดอย่างเงี้ยอันนี้มันจะหมดเร็วขึ้นนะครับคุณผู้ชมต่อมาเพิ่มพลังโจมตีระยะไกลตั้งแต่ 10 เมตร 10 เมตรจากตัวเราขึ้นไปนะโจมตีแรงขึ้นอีก 15% เอาง่ายๆคือโจมตีไกลเกิน 10 เมตรเนี่ยแรงขึ้นแน่นอน 15% ต่อมานะครับกระสุนสุดท้ายจะแรงขึ้น 30% ที่เลเวล 4 เหมือนคุณผู้ชมมีปืนลูกซองมี 2 นัดนัดแรกอาจจะไม่แรงแต่นัด2เนี่ยแรงแน่นอนนะครับอีก 30% หรือคุณผู้ชมจะไปใช้ crossbow นะครับหน้าไม้หรือว่าปืน blunderbuss อย่างเงี้ยมันจะยิงแรงอีก 30% เลยนะเพราะมันเป็นกระสุนนัดสุดท้ายคือมีนัดเดียวแหละในบรรจุ skill ต่อมานะครับลดการใช้ stamina ในการ dodge หลบที่เลเวล 1 อัพเป็นทางผ่านลด 15% เป็นอีก skill หนึ่งที่ทำให้เคลลี่เนี่ยสามารถ dash หลบได้เยอะขึ้นนะครับก็ถือว่าอัพมา 1 ก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งต่อมาเพิ่มความรุนแรงในการยิงในระยะ 5 เมตรลงมาเมื่อกี้นี้ 10 เมตรขึ้นไปใช่ไหมฮะแต่อันนี้คือต่ำกว่า 5 เนี่ยยิงแรงใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเกินกว่า 10 เมตรเนี่ยยิงแรงขึ้นพูดง่ายๆนะครับถ้ามีทั้ง 2 อันนี้นะครับคุณผู้ชมยิงระยะไหนก็ได้นะระยะใกล้ก็แรงขึ้นระยะไกลก็แรงขึ้นนะครับอัพทั้งคู่เลยนะครับจะทำให้เคลลี่เนี่ยมี damage สูงสุดมากขึ้นแต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยเรายิงแค่ระยะใกล้อย่างเดียวผมไม่ได้ยิงไกลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาแค่นี้อย่างเดียวก็ได้นะครับส่วน point เนี่ยก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้เหมือนกันนะข้อดีของ build เนี้ยหนึ่งนะครับคือยิงแรงเน้นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดนะครับอาวุธที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นปืนลูกซองหรือปืนอย่างเช่น crossbow นะครับหรือ blunderbuss แต่หลักๆที่ผมใช้ของ build เนี้ยนะฮะผมใช้ blunderbuss เป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนำในส่วนของสรุปแนวทางการเล่นอีกทีหนึ่งแต่ข้อดีก็คือเน้น damage เป็นหลักทั้ง skill โจมยิงหัวนะครับหรือทั้งโจมตีระยะใกล้ระยะไกลที่เพิ่มขึ้นนี่ก็ยังมี skill ที่กระสุนนัดสุดท้ายที่แรงขึ้นอีกก็ทำให้เคลลี่เนี่ยมี damage มากๆนะครับยังพูดไม่จบนะยังมี damage ของ bleeding อีกนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของข้อเสียแล้วก็แนวทางในการเล่นของตัวเคลลี่กันเลยครับข้อเสียของเคลลี่ที่ผมเห็นมีอยู่ 2 เรื่องครับเรื่องแรกนะครับก็เรื่องของความบางที่ 2 คือต้องพึ่งพากระสุนเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า damage หลักของ Hunter เนี่ยมันจะต้องใช้กระสุนเป็นหลักถึงแม้ว่าเธอจะเลือดน้อยนะครับแต่เธอก็สามารถ dash ได้รัวๆนะลดจุดด้อยตรงนี้ไปได้นะครับแต่ปัญหาเรื่องกระสุนปืนเนี่ยถ้ามีทีมที่คุยกันได้นะครับแล้วก็แบกกระสุนไปให้กันเนี่ยก็ถือว่าจัดว่าโอเคนะครับเพราะว่าจำเป็นจะต้องใช้กระสุนปืนค่อนข้างเยอะเลยในส่วนของปืน special นะครับมันยิงทีละนัดนะครับทีนี้เราสามารถ keep ได้เยอะนะแล้วก็เก็บได้เยอะขึ้นยังไงถ้าผมแนะนำนะครับก็เล่นเป็น blunderbuss ว่ายิงแรงมากๆเลยแล้วก็ยิงใช้กระสุนทีละนัดทีนี้เราเก็บได้ประมาณ 50-70 นัดเนี่ยเราสามารถยิงได้เกือบตลอดทั้งเกมเลยนะสำหรับ special แต่ถ้าไม่มีก็เป็นลูกซองก็ได้ครับ หรือว่าเป็นปืนพกก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกนะ แต่ถ้าระหว่างกลางเกมเนี่ยกระสุนหมดจริงๆ ก็ให้เปลี่ยนปืนเลยนะครับ ตัดสินใจเปลี่ยนปืนเลย น่าจะช่วยได้เยอะกว่านะครับ ดีกว่าไปทู่ซีหากระสุนเดิมๆนะ ส่วนแนวทางในการเล่นเริ่มเกมเนี่ยแน่นอนคุณผู้ชมจะต้องหาของนะครับ เพราะว่าตัวเคลลี่เองอ่ะต้องพึ่งของถ้าส่วนใหญ่นะครับ พึ่งปืน พึ่งอาวุธแรงๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้เคลลี่เนี่ยสามารถช่วย teamfight ได้ดีอย่างเงี้ยนะฮะ และอย่าลืม dash หลบแล้วยิงนะครับ เพื่อที่จะสร้าง damage เลือดออกด้วยนะ ส่วนอาวุธระยะประชิดที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นอาวุธมือเดียว เพราะว่ามี attack speed ที่เร็วทำให้เพื่อนๆเนี่ยเอาตัวรอดได้ตีได้ไวนะครับ อย่างน้อยก็ชิงตีก่อนผีนะครับช่วยตัวเองได้นะฮะลด balance bar ก็ช่วยเพื่อนได้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ